สวัสดีครับผมนพรัตน์ สาพุ่มเป็นกรรมการผู้จัดการบริษัท Wannakarn Medical ครับวันนี้นะครับบริษัทได้รับความไว้วางใจจากลูกค้าให้มาซ่อมเตียงผู้ป่วยนะครับณโรงพยาบาลแห่งหนึ่งในจังหวัดนครสวรรค์โอ้โหดูครับเตียง เตียงเยอะมากเลยครับพื้นที่ตรงนี้เนี่ย area ตรงนี้นะครับมีเตียงที่เสียรอซ่อมนะครับไม่น้อยกว่าสี่สิบตัวครับสี่สิบตัวนะครับทำไมถึงรอซ่อมครับเพราะว่าบริษัทที่ขายส่วนใหญ่นะครับพอหมดประกันไปแล้วก็ทิ้งครับไม่มาซ่อม บางบริษัทก็ไม่มีอะไหล่ในการซ่อมเดี๋ยววันนี้วรรณการนะครับจะมาซ่อมเตียงผู้ป่วยให้วันนี้เราได้รับโอกาสซ่อมเตียงห้าตัวครับห้าตัวเดี๋ยวรายละเอียดหลังซ่อมเป็นยังไง ไปติดตามรับชมกันนะครับ เตียงตัวนี้ก็เป็นเตียงที่ โรงพยาบาล หาบริษัทซ่อมไม่ได้เลยนะครับปล่อยทิ้งไว้ในโกดังเนี่ยเต็มไปหมดเลยครับวันนี้บริษัท Wannakarn Medical ได้รับความไว้วางใจจากโรงพยาบาลให้มาดูให้หน่อยให้เข้ามาดูให้หน่อยนะครับวันนี้เราจะมาช่วย ชุบชีวิตนะครับเตียงตัวนี้ตัวแรกเลยครับ ในบรรดาห้าตัวเอาตัวนี้ก่อน กลับไปให้คนไข้นอนครับเบื้องต้นจากสายตานะครับรีโมทเรียบร้อยนะครับขาด สองราวกันตกไม่มี อ่าสองแล้วนะครับสองแล้ว ราวกันตกสองฝั่งเลยนะฮะ ขาดนะ อ่านี่เบื้องต้นมีแค่นี้ที่เห็นด้วยตา รายละเอียดเป็นไงเดี๋ยวไปติดตามรับชมกันครับ เอาละครับตอนนี้เราก็เริ่มทำการ ปรับปรุงแล้วครับเพื่อให้เตียงกลับไปใช้งานได้ครับเตียงตัวนี้เมื่อสักครู่นะครับ ปรับอะไรไม่ได้เลยนะครับตอนนี้เราสั้นๆเลยครับก็คือ handset control เสียนะครับเตียงตัวนี้เนี่ยมีเสียอยู่สามอย่างนะครับอย่างแรกเลย คือ กล่องนะครับกล่อง control นะมีปัญหาครับบอร์ดมีปัญหาสอง อ่าตัวรีโมทครับเดิมรีโมทเดิมอยู่ไหนครับรีโมทเดิมนี่อ่ารีโมทเดิมขาด รีโมทเดิมขาดนะครับขาด นะครับ หลักๆครับเราเปลี่ยนกล่อง control กับรีโมทให้ใหม่นะครับมีใส่เรียบร้อย รีโมทคอนโทรลตัวนี้แล้วก็กล่อง control ตัวนี้ หลังเปลี่ยนนะครับเรามาดู หลังเปลี่ยนปรับสูงต่ำได้นะ เตียงเริ่มลงแล้วนะครับปรับได้ ปรับหัวกับเข่ายืดกันต้องการเห็นไหม เห็นไหมครับ อ่านี่ปรับหัวปรับหัวนี่คือเรายังไม่ได้ใส่แท็บฟอร์มนะ แต่ว่ามอเตอร์ตัวนี้มันจะขยับนี่มอเตอร์ตัวนี้มันจะขยับปรับให้ดูนี่ ปรับหัว อ่าเห็นไหมมอเตอร์ขยับอ่ะ เห็นไหมปรับลง อ่าเรียบร้อยนะครับใช้ได้หมดแล้วนะครับ หลักๆเตียงตรงนี้สรุปครับก็คือเปลี่ยน handset control หนึ่งชิ้น กล่อง control box หนึ่งชิ้น นะครับแล้วก็ยังเปลี่ยนในเรื่องของ ราวกันตกนะราวพัง ราวพังนะเปลี่ยนราวหนึ่งคู่ แล้วก็มีการเช็คสภาพมอเตอร์ให้ใหม่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวหลังเสร็จกลับไปใช้งานได้เลยครับเตียงตัวนี้เตียงไฟฟ้า สามฟังก์ชันตัวนี้ กลับไปใช้งานกับคนไข้ได้แล้วครับครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับอีกตัวหนึ่ง ล้อมีปัญหา เปลี่ยนให้เดี๋ยวเปลี่ยนให้เลยเปลี่ยนล้อให้เลยครับ เดี๋ยวเปลี่ยนล้อให้นะครับแล้วก็ราว นะครับราวไม่แน่นเดี๋ยวเราปรับราวให้ใหม่พื้นเตียงบุบใช่ไหม เดี๋ยวเราเคาะให้ครับเคาะให้แล้วก็ทำความสะอาดให้เตียงตัวนี้ก็เรียบร้อยนะครับกลับไปใช้งานได้แล้วครับเตียงที่สองครับผม อ๋อนี่ช่างนะเนี่ยของเรา นะครับ ชื่อคุณโตนะครับกำลังเปลี่ยนให้อยู่นะฮะนี่ล้อเก่าเขาดูยกล้อเก่าให้ดูหน่อยครับล้อเก่าดู ทำไมมันเสียรู้ไหมครับเพราะว่าหนึ่งเวลาใช้งานนานๆมันจะกรอบเห็นไหมครับกรอบแตก เนี่ยกรอบแตกนะครับ เนี่ยขาดการดูแลครับคุณลูกค้าเนี่ยเปลี่ยนให้ใหม่เป็นล้ออย่างดีนะครับ อ่า โอเคนะครับเรามีการเปลี่ยนรีโมทรีโมทชุดหนึ่ง T-Motion ให้ใหม่เลยนะครับ แล้วก็กล่อง control ที่ กล่อง control คือตัวข้างล่างเนี่ยครับพี่กล่อง control เดี๋ยวตัวนี้เปลี่ยนให้ใหม่กล่องเสียรีโมทเสีย แล้วก็ราวพี่ครับดูราวนะ ราวเปลี่ยนให้ใหม่เลยราว ราวชิ้นใหม่ เตียงตรงนี้เปลี่ยนให้สามอย่างคุ้มมากครับพี่ เปลี่ยนรีโมทเปลี่ยนกล่องควบคุม control นะครับแล้วก็เปลี่ยนราว ครับเตียงรุ่นนี้จะเป็นเตียงปรับระดับด้วยระบบไฟฟ้าห้าฟังก์ชันนะครับห้าฟังก์ชันอันนี้นะครับ ห้าฟังก์ชันนะครับเป็นยี่ห้อ T-Motion นะครับ ลักษณะเตียงตัวนี้นะครับก็แจ้งมาว่านะครับปรับไม่ได้นะครับปรับอะไรไม่ได้เลยทางเราก็ได้มีการตรวจสอบพบว่าสายไฟนะครับ สายไฟขาดในนะครับเราได้เปลี่ยนสายไฟใหม่ให้หนึ่งเส้นระบบล็อกล้อก็ ล็อกบ้างไม่ได้บ้างแล้วก็ล้อสึกนะครับ แล้วก็ตรวจสอบอื่นๆอีกนะครับเรื่องราวปีกนกนะครับเอาขึ้นเอาลงก็ลำบากนะครับ ตัวนี้เราแก้ไขให้ นะครับทีมงานเรากำลังดำเนินการอยู่นะครับ หลังจากการแก้ไขแล้ว นะครับเราจะมารีวิวการใช้งานอีกทีนะครับแล้วก็อีกสองเตียงนะครับเป็นเตียงมือหมุน เป็นสองไก กับสามไกนะครับสองไกลักษณะก็คือราวเสียนะครับ <coughs> ราวเสีย นะครับแล้วก็สามไก ล้อพัง ราวเสียนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการแก้ไขให้ทั้งหมดนะครับ เมื่อสักครู่สองเตียงอันนี้สามเตียงเป็นห้าเตียงนะครับครบแล้วนะครับสามารถดำเนินการซ่อมได้เสร็จภายในหนึ่งวันนะครับห้าตัวครับ reset กล่อง control เปลี่ยนกล่อง control ใหม่นะครับ ตัวนี้นะครับแล้วก็เปลี่ยนสายไฟสายไฟขาดในเปลี่ยนสายไฟให้ช่างซีสายไฟหน่อยครับ เนี่ยไล่เปลี่ยนใหม่นะครับตัวนี้ปรับได้แล้วครับเรามาดูกันเดี๋ยวให้ช่างปรับครับท่าแรกนะครับท่าแรกยกหัว หัวขึ้นตรงนี้นะฮะ ปรับหัวขึ้นแล้ว ปรับหัวลงครับ ปรับหัวลง ปรับได้ท่าที่สองครับ ปลายเท้าขึ้นลง ปรับปลายเท้าขึ้น ปรับปลายเท้าลงนะครับ อ่าปรับท่าที่สามครับ ก็คือปรับหัวและปลายเท้าขึ้นลงพร้อมกัน อ่าทำได้นะครับทำได้ท่าที่สี่ครับ เป็นการปรับเตียงสูงและต่ำปรับเตียงต่ำนะฮะเตียงต่ำละปรับเตียงสูง นะครับ แต่ท่าสุดท้ายเอียงหัวครับ Trendelenburg reverse อ่าท่าที่ห้าครับ เอ่อเอียงเตียงเห็นไหมเอียงไปทางนี้ต่ำ ต่อไป reverse นะฮะ reverse อ่าเอาละครับใช้ได้แล้วนะครับ Wannakarn Medical เท่านั้นครับ เรื่องการซ่อมเตียงทุกยี่ห้อทุกชนิดนะครับ เราซ่อมเตียง ที่โรงพยาบาลนะครับ หรือที่บ้านก็ได้ครับ ทั่วประเทศซ่อมได้หมดครับ ติดต่อ Wannakarn Medical เลยครับ ศูนย์ สอง สาม ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สี่ สอง ห้า ยินดีให้บริการครับ สวัสดีครับ บริษัท Wannakarn Medical ครับ วันนี้เราจะพามาดูการซ่อมเตียงที่ผมเล่าให้ฟังนะครับ ว่าวันนี้เรามาซ่อมถึง ห้า ตัว วันนี้ง่ายมากครับ เราสามารถใช้เวลาประมาณครึ่งวันซ่อมได้ทุกตัว ตัวแรก present ให้ฟังครับ ตัวนี้นะครับก็คือเป็นเตียงปรับด้วยระบบมือหมุน มือหมุนนะครับ ล้อนะครับ ล้อพังนี่ล้อพังครับ ตามสภาพล็อกไม่ได้ ล็อกไม่ได้พังเรียบร้อยนะครับ ตัวราวราวเปลี่ยนให้ใหม่เห็นไหมครับคุณพี่ดูครับราว เนี่ยเปลี่ยนให้ใหม่ สไลด์ลงสไลด์ขึ้น นะครับ อ่าล้อตัวนี้นะครับ เป็นล้ออย่างดีนะครับ ใช้งานได้งาน ตัวนี้ก็ดูแลให้เรียบร้อย ตัวนี้นะครับ ดูแลให้อย่างดี ตัวที่สองโหราวนี่ใช้กันราวหลุดเลยครับนี่คุณลูกค้า เห็นไหมราวหลุดเลยนี่ เนี่ยราวหลุดเลย ล้อพังนะครับ ล้อพัง ตัวนี้เปลี่ยนราวให้ใหม่ เปลี่ยนราวเปลี่ยนล้อ เห็นไหมครับนี่เปลี่ยนล้อให้ใหม่เรียบร้อยนะครับ ซ่อมเสร็จเรียบร้อย ตัวนี้นะครับก็คือเปลี่ยนกล่อง control ให้ใหม่นะครับ กล่อง control พัง ตัวนี้พังนะครับ เปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนสายไฟด้วยนะครับ สายไฟตัวนี้ใส่ให้ใหม่นะครับ แล้วก็ reset ระบบให้ใหม่ นี่เปลี่ยนตัวนี้ให้อีกนะครับ กล่องแบตครับ กล่องแบตเปลี่ยนให้อีกด้วย นะครับ ก็ใช้งานได้ปกติ Wannakarn Medical เท่านั้นครับ ตอนนี้นะครับ เรารับซ่อมเตียง มือหมุนซ่อมเตียงปรับด้วยระบบไฟฟ้านะครับ ทั่วประเทศนะครับ นะบริษัทไหนซ่อมไม่ได้หรือว่าโรงพยาบาลไหนนะครับ เรียกว่าไม่มีใครมาซ่อมโปรดอย่าเกรงใจครับ ให้ Wannakarn Medical ได้ไปสำรวจครับ และลงมือซ่อมดูครับเผื่อ Wannakarn Medical จะซ่อมได้ครับสำหรับวันนี้ผมลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ ขอบพระคุณครับ